มาค่ะมื้อนี้ตำส้มบักหุ่งอีกละ หลังจากเราได้ถอดเฝือกนะคะดาดูเล็บของเรานะคะ ยังตำๆแดงๆนะเป็นลายหินอ่อน อุ้ยมีคนแอบมานะคะมันยังงอบ่ได้เจ็บอยู่นะคะ หมอบอกต้องกายภาพนะคะกายภาพตัวเอง เอาไปเข้าห้องน้ำสิลูกไป
พี่ไปเข้าอยู่
ล่ะนี่นะคะ นี่ กิน งอเขาเจ็บอยู่ตึงมากนะคะ เส้นมันตึงมาก ตรงนี้ยังงอไม่ได้นะ ส่วนตรงเนี้ยนะพยายามจะหักมันงอ <laughs> จะหักปะล่ะ นะคะสำหรับคนที่เป็นห่วงนะคะ ปลายปลายตรงนี้นะคะว่ามันเปื่อยอะค่ะ พี่น้อง มันเปื่อยถึงนะเอ้า เอ้า ตึงเปียเปีย อ่ะ ปลายตรงนี้นะคะ ตอนนี้กระดูกก็เนื้อกระดูกอ่อนกำลัง กำลังจะต่อกับกระดูกกำลังจะสร้างเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนนะคะ เพื่อเพื่อเพื่อต่อกับกระดูกที่แตกออกไปอ่าในระหว่างช่องว่างกับกระดูกกระดูก กระดูกตรงโคนกับกระดูกที่แตกออกไป ตรงช่องว่างเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนกำลังสร้างตัวนะคะ ขึ้นมานะคะ คงต้องรออีกนะคะหมอบอกว่าให้ใช้งานได้ ตามปกติ แต่อย่ากระแทกนะคะ ก็รอให้มันสมานก่อน ก็ปีหนึ่งเขาบอก <laughs> บอกว่าน่าจะปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะ สู่ภาวะที่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะเราแก่แล้ว <laughs> หมอไม่ได้บอกนะคะ นี่นะคะนี่ก็เห็นไหมคะ เล็บดำนะคะ ติดติดติดนี่ วันนี้เราก็เลย ปลอบใจถอดเฝือกตรงตัวเองนะคะ ด้วยการกินส้มตำ ห่อกับ ใบผักกาดหิน นี่คือเก่า กูป้อมจะอยากกินมาผักกาดหินมื้ออื่นฉันจะไปให้ ฝากพ่อไปให้ <coughs> จะอยากกินนะ แซ่บๆเด้อ เธอลองกินเด้อ กินกับอันนี้ อืม น้ำตาลแซ่บ กินกับน้ำเก๊กฮวย แซ่บๆจากลูกสาววันที่หก จากสี่สิบสองโรงเรียน ยินดีด้วยนะจ๊ะ น้องอันปัน <coughs> เพื่อนปันได้ที่หก ห้องอาขยาน
เอาให้ไปให้แม่ป้อมแม่ไปข้างใจแต่ข้างไป